สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจี๊ยบจะพาทุกท่าน มาดูการทำงานของเครื่องตีก้อนของร้านเจี๊ยบการเกษตรนะคะ เจี๊ยบจะให้ลูกน้องตีก้อนให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะว่า สมรรถนะเครื่องตีก้อนของเราทำงานอย่างไร และมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าที่อื่นอย่างไรนะคะ เครื่องตีก้อนของเรานะคะรูร่อนนะคะจะเป็นรูเหล็กค่ะ นี่นะคะ คงทนแข็งแรงค่ะ มอเตอร์สองแรงค่ะ ทางออกเป็นสองทางนะคะ ด้านนี้เป็นทางออกของขยะนะคะ หรือถุงพลาสติกที่ผ่านการตีแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นทางออกของขี้เลื่อยค่ะ นะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นกองขี้เลื่อยที่เจี๊ยบตีแล้วนะคะ ก็จะออกมา ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีให้ลูกค้าดูกันนะคะว่า เครื่องตีก้อนนี้เขามีหลักการทำงานอย่างไรนะคะ นี่คือขี้เลื่อยที่ผ่านการตีแล้วนะคะ ไม่ใช่ขี้เลื่อยใหม่นะคะ นี่เป็นขี้เลื่อยเก่านะคะ ทุกท่าน เริ่มได้เลยค่ะ ค่อนข้างเป็นขยะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขี้เลื่อยแทบไม่ติดลงมาเลยนะคะ